มาต่อกันที่ทางด้านทีมภูผาเพื่อตำรวจ X ผู้กองธร FC คว้าแชมป์เอกสีมาอาวุโสลีกคัพ 50 อัพ ครั้งที่ 3 ค่ะ ที่สนามฟุตบอลหญ้าเทียมเอกสีมาซ็อกเกอร์คลับอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา กับการแข่งขันฟุตบอล 7 คนรายการเอกสีมาอาวุโสลีกคัพ 50 อัพ ครั้งที่ 3 เกมสุดท้ายของฤดูกาลทางด้านทีมภูผาเพื่อตำรวจ X ผู้กองธร FC ที่รั้งในตำแหน่งจ่าฝูงไม่แพ้ให้กับทีมใดเลย อยู่ในเสื้อสีดำพบกับทีมมหาเปรียญ FC ที่มาในเสื้อสีเหลือง โดยทางด้านทีมภูผาเพื่อตำรวจ X ผู้กองธร FC เก็บชัยชนะมาได้ 9 เกม เสมอ 1 เกม มี 28 แต้ม การันตีคว้าแชมป์ในครั้งนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว ส่วนทางด้านทีมมหาเปรียญ FC ต้องการที่จะเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อโอกาสในการคว้าอันดับที่ 3 ส่วนผลการแข่งขันเป็นไปตามคาดค่ะ เมื่อทางด้านทีมภูผาเพื่อตำรวจ X ผู้กองธร FC เป็นฝ่ายเอาชนะทีมมหาเปรียญ FC ด้วยสกอร์ 5-1 เก็บเพิ่มเป็น 31 แต้ม จากการลงสนาม 11 นัด เป็นแชมป์ไร้พ่ายในฤดูกาลนี้ ส่วนทางด้านทีมมหาเปรียญ FC จบการแข่งขันในอันดับที่ 5 ของตาราง มี 21 แต้มจากการลงสนาม 11 นัด โดยในพิธีปิดการแข่งขัน ทางด้านนายเอกภพโตมรศักดิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหัวทะเลเป็นประธาน มอบรางวัลให้กับทีมต่างๆ พร้อมด้วยนายสมชายพงษ์พินิจกุลผู้บริหารสนามฟุตบอลหญ้าเทียมเอกสีมาซ็อกเกอร์คลับและตัวแทนจากทีมฟุตบอลที่เข้าร่วมการแข่งขัน โดยการแข่งขันฟุตบอล 7 คนรายการเอกสีมาอาวุโสลีกคัพ 50 อัพ ครั้งที่ 3 มีทีมที่ให้ความสนใจร่วมแข่งขันทั้งหมด 12 ทีม แข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อหาทีมที่มีคะแนนมากที่สุดคว้าแชมป์ในการแข่งขันในครั้งนี้ไปครอง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับผู้ที่มีอายุ 50 ปีขึ้นไป ออกกำลังกายด้วยกีฬาฟุตบอล เป็นการห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ เชื่อมความรักความสามัคคีแต่ละทีมเข้าด้วยกันค่ะ